อ่ามาเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากันสามคนเหมือนเดิมนะคะกับ
สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม
พี่ต๋อมค่ะ พี่เลแล้วก็โยค่ะ
อ่
เย้
อ่า
าวันนี้เรามาทำอะไร
โอเค
วันนี้อะไร วันนี้อะไร
วันนี้บรรยากาศดีเห็นไหมพี่ต๋อมว่าแบบมีลมพัดเย็นสบาย
อ่า อืม
มันต้องอะไร
เออ
มันต้องอะไร
ก็ไม่รู้อะไรแต่ก็คีบตะเกียบแล้วก็ไม่รู้อะไร
เออ ใช่ที่เห็นด้านหน้านี้ดู
อ่า
ยิกยิกยิกเลยแม่
ง่าย ๆเลย นั่นก็คือชาบูนั่นเองนะคะ
นี
โอ
นี่่
้
ชาบูแบบ
เราจัดมา
นี
นี้เ
แบบพิเศษม
่
ลย อ่
าก
แน
า จุกๆแบบนี้เลยนะคะ
่มีน้ำจิ้มด้วย
อ่า ชาบูวันนี้นะคะ เราสั่งมาจากร้านชูชาบูร้านนี้นะคะ
อ่า
อ่าร้านชูชาบูเนี่ย
อ่ะ
ปกติเนี่ยเขาจะไปไปนั่งกินที่ร้านนะ
ก็ต้องมี
พี่ต๋อมก็คือปกติหนูอ่ะ ก็คือไปกินมาแล้วทั้งสองสาขาเลย วันนี้เราหนูอยากกินชาบู อยากกินเนื้อพรีเมียมมากๆ ก็เลยสั่งมาทานที่บ้านเพราะเขาเพิ่งมี
อ่า
Delivery ซึ่งปกติเขาจะมีแค่สองสาขา คือที่พระรามสามกับพรหมนา
อ่า
อ่า
โอ
อ่ะ
้
บอก
ยเราเคยไปกินตอนนั้นอร่อยมาก
ใช่ อร่อยมากคือจะบอกเลยพี่ต๋อม คือเนื้อเขาอร่อยจริง ๆถ้าใส่
แล้วทำไมแกไม่ชวนฉันไปด้วยอ่ะ
อุ้ยขอโทษโอ้เนี่ย
อย่าน้อยนะ
ได้
อย่าน้อยนะ
โอเค โอเค งอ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 ได้ชาบู
โอเคหายโกรธหายโกรธ
อ่ะ โอเคค่ะ
คือตอนคือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราอะไปกินที่ร้านอะคืออร่อยมากจนต้องสั่งแบบมากินที่นี่เลย
อ่ะ ใช่อร่อยมาก อ่าเราก็เลยคิดถึง
มันติดใจอะ
เรา
มา
ใช
ก็เลยแบบ เอ้ยตอนนี้เขามี
่
Delivery แล้วเราก็เลยแบบ
ใช่แล้ว
เอ้ย สั่งมาทาน แล้วก็ชวนพี่ต๋องมากินด้วย
แพ็กเกจจิ้งเป็นยังไงอยากเห็น
นี่อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราให้ดูน้ำซุปก่อนนะคะ
นี่ดูก่อน
ว้าว
น้ำซุปตัวเนี้ยคือเป็นน้ำซุปผักเป็น
อ่า
original นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรจากไต้หวัน
อ๋อฮะ
อืม
เลยพี่ต๋อม
เลิศ
เออ ถ้าจะกินรสเนี้ยต้องไปกินที่ไต้หวัน
สูตรไต้หวัน
ใช่
แต่ว่าเราได้กินที่เนี่ย โอเคป่ะ
โอเคมาก
เออ
เพราะว่าตอนนี้ติดโควิดไปไม่ได้
เออ ใช
ใช่่
ติดใจชาบูที่ไต้หวัน
ต้องที่นี่
อืมต้องมากินที่นี่
ยกจากไต้หวันมาไว้ที่นี่
ใช่
ใช่
โอเค
ชูชาบูค่ะ อ่า ง่ายมากๆนะคะ packaging เขาก็ดีนะ
เลิศ
อ่า
นี่เขามาเป็นถุงซีลไม่ได้มาแบบมัดยางนะ
จาน
แล้วก็ฉีก
ว้าว
ฉีกปุ๊บแล้วเทเลยอ่
อื
อ่ะ ดูส่วน
า
ม
น้ำจิ้มของเขาดูว่าเพื่อนๆ น้ำจิ้มเขาก็จะมีแบบให้สามรสจ้า
อ่า
อ่าสามรสมีรสอะไรบ้าง
อ่ะ
อ่ะอันนี้รสที่หนึ่งก็คือเป็นรสหลักเลย ได้เยอะๆมากๆเลย
อ่ะ
ส่วนอันที่สองนะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นแบบซอสนี่น้ำจิ้มชู
ใช่
รสชาติก็จะเหมือนไต้หวัน
ชูเลย โอ้โห เลิศ
อ่าก็เป็นแบบนี้
อ่า
แล้วก็ที่
อืม
ค่ะ
ขาดไม่ได้เลย ดูแพคเกจจิ้งเขามีผักให้ด้วยนะจ๊ะ
พริกกระเทียมหอม
นี่ มีพริกกระเทียมหอม
เลิศ
เลิศนะ
สุ
สุด
ด
โอซูยาเบากันหลายหิวแล้ว
นี่นี่มาดูผักเขาก่อนนี่นี่ให้เห็นผักของเขานี่มาแบบนี้เลยนะ
โอ้ย
เออ
สวยๆจุกๆ มีลูกชิ้นมาให้ด้วย เดี๋ยวเราต้องใส่ผักก่อนอ่าพี่ต๋อม
อ่ะ
อ๋อใส่
จัดเล ย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอเร่งแรงกว่านี้เร่งเร่งเร่ง
เออ อ่าใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นสุดแล้วพี่ต๋อมไฟสุดแล้ว
งานเร่งต้องมา
โอเคโอเคได้ได้ได้
อืมเข้าใจไหมว่าหิว
อันนี้อะไรนะอันนี้อันนี้อะไรนะหมูอะไรนะ
อันนี้เป็นหมูนี่ชามนี้เป็นหมูให้ดู
อ่
หมู
เลยเป็น
าดู
อะไรนะ
ตัวนี้เป็นสันคอ
อ่าในบอกว่าจะทำแบบ
อ่า
อ่านี่ไง เอาอันนี้แหละ ไม่เอา
ไม่เอา
อยากกินเป็นเนื้อธรรมดา ถ้าไข่เดี๋ยวมันมันมันจะได้อีกรสชาติหนึ่งถ้าเป็นไข่นะแต่ว่า
เราต้องการ
อ่าฮะ
เราเอา
เราต้องการว่าเนื้อเขาเนี่ย
original
เลิศแค่ไหน
ใช่
โอ
อุ้ย้
ยปลาแบบโอ้ยแทบไม่ต้องเคี้ยว
ดูปลาปลา
นี่นี่นี่แบบคืออ้ย่างนี้เลย
โอ ย
หนูเดือดแล้วจริงๆงั้นเราจุ่มเลย
อ่ะหนูหนูหนูลอง
เอาเลยได้ไหมอ่ะ
ใช่จุ่ม
จุ่ม
นี่ อันนี้นะคะไม่ต้องดราม่าค่ะ กินร้อนช้อนกลางใช่ค่ะมัน
ใช่แล้ว
อันนี้
น้ำร้อน
อันนี้
นะคะ
นะคะ
มันร้อนอยู่ น่าจะฆ่า
อ่านี
อ
ตาย
่
่า
อย่างนี้เลย
เพื่อนๆสามวินาทีกำลังดีหนึ่งสอง
ได้
สาม
สาม
ใช่
หนึ่งสองสาม
ยก
ระวังปากพองกันเด้อสู
บอกแล้ว
นี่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 
หอมเนื้อจังเลยอ่ะ
ดูนะดูนะดูปากนะดูปากนะ
ไหนไหน
ปากแดงดูนะดูนะ
อ่ะฮะ โอ้โอ้โอ้ย
โอ๊ ยอะไรดิ
คำใหญ่เกิน
แทบไม่ต้องเคี้ยว
นุ่มไหม
อืม
อืมอร่อยจริงว่ะ
นุ่มไหมหมูเขานุ่มใช่ไหมอันนี้สันคอโคตรนุ่มเลย
อืม เพื่อนๆเมื่อกี้อ่ะเรากินแบบยังไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยนะเมื่อกี้เนี่ยก็คือแบบตัวเนื้อคือหอมมากเพราะ
อืมใช่
จะบอ
ใช่
ว่าหนึ่งเลยเนื้อสดใหม่หอมแล้วก็มีลายของตัวมันด้วยเพื่อนๆ
กว่า
ใช่
อ้าว
อ่า
จะบอกว่าอะไรป้าน้ำซุปเลิศ
อร่อยดี
น้ำซุปอร่อย
อารมณ์อารมณ์ที่ไปกินไต้หวันเลย
เป็นไง เอ
ใช่คือ
อ
เหมือนแบบเหมือนแบบโทรศัพท์ห้าชั่วโมงมาจีมาจูมาจี
รสชาตินั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษานั้น
ไม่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 
ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่
สั่งมาเมืองไทย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยว
เรากิ้งเดียวเรากิ้งไปเลยที่เพจชูชาบู
ถาม
อ๋อใช่
เดี๋ยว ใส่เบอร์ไว้ให้
ถามคำเดียว อีปะจุงอีปะจิงอีปะจุงปะจิงมันมันภาษามันภาษาอะไร
อ่ะไม่ไม่ไม่ ย่อส่วนมาว่าเราโทรไปสั่งที่ไต้หวันไม่ต้องสั่งสั่งที่ไหนนะสั่งที่ไหน
เออ สั่งที่ชูชาบูเออแค่
โอเค นี่
เดี๋ยว
นั้นแหละ
แหละนี่แหละ
เราแบบเดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้ไว้ด้านล่าง
ใช่เดี๋ยวแปะเบอร์โทรให้นี่
ใช่ บอกเลยถ้าไม่ไปถ้าไม่สั่งมากินนี่ถือว่าพลาดมากอร่อยจริง
จะบอกว่าตัวเนื้อหมูเนี่ยหมูสันคอของเขาโคตรนุ่มเลยเนาะพี่ต๋อง
นุ่มมาก
อืมอืม
คือนุ่มมากจริงๆถ้าใครที่แบบสายหมูนะ
บอกเฮ้ย โอเคมาก
อย่าสิของเขาอ่ะเนื้อฉันก็นุ่มเหมือนกันนะ
เออใช่ก็ยัง
เลิศ
มันเลิศเลิศ
แล้วที่สำคัญคือน้ำซุป
หอมมาก
อือหือ
หอมมากเลิศ
เนาะ
หอม
หอม
น้ำซุปผักหวานเลย
คุณหอมจริงมันเลิศตรงไหนน้ำซุปมันเลิศตรงไหน
น้ำซุปเนี่ยมันเลิศตรงที่เขาเนี่ยเคี่ยวมากกว่าแปดชั่วโมงพี่ต๋อม
อ้าว
โอ้โห
คืออุ้ยอย่างนานบอกเลยว่าเป็นน้ำซุปผัก
ใช้เป็นวัน
ใช่แล้วจะบอกว่าคนที่เป็นมังก็ทานได้เพราะไม่มีเนื้อสัตว์
เฮ้ยดีอ่ะ
ว้าว
เออคือเขาเคี่ยวจากผักจริงๆแปดชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้น้ำซุปหอมหวานอย่างเงี้ย
อือหือ โอ้
เออเลิศเลิศ
รู้ป่ะค่ะ step ต่อไปเราเราชิมเนื้อกับน้ำซุปแล้ว
อืม
step ต่อไปเราชิมน้ำจิ้มน้ำจิ้มบอกเลย
น้ำจิ้ม เอ อ
อื
อร่อยมากอร่อยมาก
ม
ตัวน้ำจิ้มเขาอะ
นี่นี่
คือหอมน้ำมันงามาก
ใช่
แล้วคือมันไม่เหมือนที่อื่น ตรงที่เราอะจริงๆแล้วเราชอบน้ำจิ้มนี้เขาอยู่แล้วจะไปกินที่ร้าน เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น signature ของเขาเขาเป็นสูตรจากไต้หวันเว้ย และมันมีความเป็นน้ำมันงา
อืม
กินน้ำจิ้มซุกี้ที่อื่นนะ มันจะเป็นแบบน้ำมันหอยอะ
จะไม่ใช่ ใช
กินซ่อสพริกน้ำมันหอยอะแต่เนี่ยไม่ใช่เว้ย
เฮ้ยขาดได้มาก
แล้วก็ตัวสองน้ำจิ้มสองตัวนี้คือจริงๆที่เขาใส่มาให้คู่กันแบบนี้นะ
อ่ะ
คืออ่ะตัวนี้นะคะจะเพิ่มรสชาติให้กับพอนสึมากขึ้น ตัวน้ำจิ้มชูก็จะมีทั้ง texture แล้วก็รสชาติเพิ่มขึ้นครับผม
โอ้โห
อ่า เขาก็เลยนี่เห็นไหมเขาก็เลยทำมาให้คู่กันแบบนี้เพราะไว้กินคู่กันไง
ครบมาก เรามาคู่กันแต่วันนี้
อ่
เออ
เราอาจจะมากันสามคน
า
เรามาเป็นกี้
มากี้
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากินขี้เหรอ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
มาเป็น
มาเป็นขี้
อ๋อนี่ทุกคนหลับตา
หลับตาเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อนมันร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 เพื่อน
รอมันเย็นกัน
เราจะต้องนั่งเครื่องไปพร้อมกัน
อ่ะ
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ไหนอยู่เราเครื่อง
หนึ่ง ประเทศไทย
แล้วอยู่สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิ
เครื่องบินเออ
หนึ
อ่ะไป
สุวรรณภูมิ
่งสองสามอื
สองสาม
อื
ม
ม
มันได้ feeling จริง
ลืมตา
อืม
อืมเดี๋ยวก่อนยังฟินอยู่ไต้หวันอยู่ตอนนี้
โอเคโอเค
เฮ้ยมันเหมือนจริงๆอ่ะคือแบบอุ้ย feeling แบบคือมันใช่เลยอ่ะ
อร่อยอืม
อืมใช่เลย
ทำไมน้ำซุปเขาอร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
รู้ลักษณะ
ประทับใจตรงน้ำซุปมากเลยนะ
ลักษณะปากเลอะแล้วอร่อยจริง
อร่อย
แนะนำเลยใครที่แบบอยากทานชาบูแบบไต้หวันแบบ original ที่บ้านนะ สั่งได้ที่ร้าน Shuushabu เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สั่งเลย
อ่า
บอกเลยว่า
นี่ค่ะ
จะได้หมูกับเนื้อเป็นเซตอย่างนี้เลยนะ
นี่ค่ะ
เป็นจุกๆแบบนี้ไปเลยสั่งได้
จุกเลยจุกเลยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กับร้านชูชาบูบอกเลยว่าอันนี้เราไม่ได้แบบโอเวอร์แต่คือมันนุ่มจริงๆมัน
มันนุ่มจริง
ใช่
อร่อยจริงๆใช่
น้ำซุปเลิศ บอกเลยนี่ดิฉันนะคะแบบเขาเรียกว่าอะไรไปไต้หวันนี่ชาบูทุกร้านเข้าหมดเข้าหมดเข้าหมด
อื ม
มันใช่อ่ะมันต้อง
เออ
ใช่มัน
รสชาติ
มันต้อง
ต้องรส
นี้
รสชาตินี้ใช่ไหม
นี้จริงๆใช่ค่ะ
ใช่ถึงอยากแบบถึงอยากจะบอกว่าต้องหลับตาแล้วนึกถึงเหมือนเราอยู่ไต้หวันเลยเพราะรสชาติอย่างนี้เลย
เออใช่ ใช่รสชาติ
คือแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะตอนที่เราไปกินที่ร้านอะรสชาตินี้ไหม
อืม รสชาติเดียวกันเลย
เรามานั่งกินที่นี่ก็รสชาติเดียวกันนะเพื่อนๆ
ก็รสชาติเหมือนกัน
ใช่
ไม่ได้ต่างกันเลย
ใช่
ปลาจะแล้วก็รู้รู้สึกแบบ
รู้สึกปลอดภัยเออเพราะ
ปลอดภัย
เออ
ช่วงนี้โควิดใช่ไหมเราสั่งมาทานที่บ้าน
ใช่
Delivery นะคะ เดี๋ยว
ใช่
ลงลิงก์ไว้แล้วก็เป็นอ่าเบอร์โทรกับเพจนะคะ เริ่มเริ่มส่งเสียงออกว่าพอเหอะ <laughs> ข้างหลังไม่ไหวแล้ว
พอ พวกมึง
โอเค
เฮ้ยเราก็เราก็ช้าดิเพราะเราจะได้กินเยอะ
พออะไรเงี้ย
เออ
ๆจะไปห่วงคนข้างหลังทำไมโอเคโอเค
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ่าโอเคเราต้องเผื่อเพื่อนๆด้วยอ่ะโอเคค่ะ
สงสารสงสาร
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรานะคะ
อ่ะฮะ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะคะ แต่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีมาเรื่อยๆเนอะ
ใช่แล
อ่า วันนี้เดี๋ยวเราไปกินชาบูกันก่อนนะคะ
้ว
ชาบู
อ่า ไปแล้วค่ะวันนี้
อ่ะหลับตา หลับตาไป
หลับตา
หลับตา
ไต้หวันต่อ
ไปได้ไหม
หนึ่งสองเพียง
หนึ่งสองสามยู
ไปค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย